เนี่ยฮะ ดันขึ้น มอเตอร์หมุนไปทางหนึ่ง ดึงลงนะครับ หมุนไปอีกทางหนึ่ง เห็นไหมหมุนสวนไปสวนมา ดึงถอยนี่ก็จะบินถอยเดินหน้าถอยหลังโหแรงมาก
TawanReview สวัสดีครับ t-motor รุ่น AM40 นะครับ สามารถเล่นเป็นเครื่องบิน 4D ได้ เล่นเป็นเครื่องบิน 3D ได้ วิธีการเซตง่ายมากมาดูกันครับ
การบิน 3D นะครับ ก็คือการที่ใบพัดหมุนแล้วเครื่องบินตรงไปข้างหน้า สมมตินี่เป็นหัวเครื่องบินนะครับ ตรงไปข้างหน้า เวลาที่เราเร่งคันเร่งเนี่ย เร่งจากล่างไปบนสุดเนี่ย จากตรงนี้ไปจนตรงนี้นะครับ เนี่ย จากตรงนี้ไปจนตรงนี้ มันจะไปข้างหน้าอย่างเดียว 0% ถึง 100% แต่กรณีเป็น 4D เนี่ย ถ้าเราอยู่ตรงกลางตัวนี้ มอเตอร์จะไม่หมุนนะครับ ถ้าดันไปขึ้นปุ๊บ ก็จะเป็นการ หมุนไปด้านหน้า แต่ถ้าดึงลงก็จะเป็นการถอยหลังนะครับ ขึ้นหน้าถอยหลัง ถ้าอยู่ตรงกลางในมอเตอร์จะหยุด จะแตกต่างกัน มาดูวิธีการสวิตช์นะครับ จาก 3D เป็น 4D ทำยังไง นี่นะครับ เราก็ตั้งเป็น 3D อยู่ คือเร่งจากตรงนี้ มอเตอร์จะหมุนนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยน วิธีเปลี่ยนง่ายมากนะครับ หาตัว ประแจเล็กๆ อันนี้ผมจะใช้เบอร์ 1.5 6 เหลี่ยมนะครับ เราจะดูที่ตัวนี้จะมีตัวสีเหลืองๆอยู่ เดี๋ยวซูมให้ดู ตัวนี้ตำแหน่งนี้นะครับ กดลงไป 10 วินาที แช่ไว้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ยินเสียงไหมฮะ ตืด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  ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ถอดแบตเตอรี่ออก แล้วเรามาที่ตัวนี้นะครับ ดันสวิตช์คันเร่งเนี่ยมาที่ตรงกลาง ตำแหน่งกลางเลยนะครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไป ลองดูนะครับ เราดันไปข้างหน้านะครับ ดันขึ้น นี่ฮะ ดันขึ้น มอเตอร์หมุนไปทางหนึ่ง ดึงลงนะครับ หมุนไปอีกทางหนึ่ง เห็นไหมหมุนสวนไปสวนมา เวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยนะครับ ก็ง่ายมากครับ เวลาจะบินไปข้างหน้าเขาก็ดันไปข้างล่าง ก็จะบินมาอย่างนี้ พอเขาจะถอยหลังปุ๊บเขาก็ดึงถอย นี่ก็จะบินถอย เดินหน้าถอยหลัง หูแรงมาก กรณีที่เราต้องการที่จะสวิตช์กลับไปที่เป็นการบิน 3D นะครับ เราทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็กดใช้ตัวนี้กดไป ที่ตรงนี้ 10 วินาทีสัญญาณนะครับ
ได้ยินเสียง
กดไปเหมือนเดิมนะครับ ที่ตัวนี้สีเหลืองๆนี่ ตัวนี้นะครับ เราก็รอฟังเสียงดูนะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออก แล้วเราปิด มาที่ตรงนี้นะครับ สำหรับข้อควรระวังนะครับ ที่ เริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ ต้องระวังเลยเวลาเล่นโหมด 4D เราจะต้องสังเกตนะครับ แบบนี้ เปิดตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ เราผลักตัวคันเร่งเนี่ยไปตรงกลาง แล้วเราค่อยต่อแบตเตอรี่ ฟังเสียงนะครับ ตอนนี้นะครับ เราผลักขึ้นผลักลงจะยังไม่วิ่งนะครับ แต่มันจะเป็นการไปสะกิดสัญญาณให้เริ่มทำงาน พอผลักขึ้นหรือลงก็แล้วแต่จะมีเสียงตี๊ด หลังจากนั้นเนี่ย จะเริ่มทำงาน ลองดูนะครับ ผมจะผลักขึ้นให้ดูกันนะครับ จะยังไม่มีเสียงนะ แต่พอเราถอยลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะสวิตช์แล้วเริ่มทำงานทันที พอถอยกลับมาตรงกลางดูนะครับ ตี๊ดเนี่ย ทีนี้เอาละครับ ถ้าดันนี้หมุน ดึงลงหมุน ทีนี้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุติถ้าเราดึงลง ถอดนี่ก่อนนะครับ เริ่มต้นไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสียบ เสร็จแล้วดึงลง เห็นไหมฮะ ดูนะครับ กลับมาฟังเสียง ตี๊ดแล้ว พอตี๊ดเนี่ยจะเริ่มทำงานทันที เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ต้องมาตรงกลางนะครับ นี่เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ย ใบหมุนละพันละฟัน
อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ